วิธีการใช้ชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อโควิดด้วยตนเอง อุปกรณ์ในกล่องมีดังนี้ วิธีการใช้ แกะชุดตรวจและนำอุปกรณ์ทดสอบทั้งหมดออกจากซองบรรจุ คลายเกลียวฝาของหลอดสกัดสารแอนติเจนด้วยหมุนทวนเข็มนาฬิกา จิ้มตรงรอยปะวงกลมที่ด้านบนฝากล่องให้เป็นรู นำหลอดสกัดสารแอนติเจน เสียบตรงรูที่เจาะไว้บนฝากล่อง แกะก้านสวอปที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วออกจากซองปลอดเชื้อ ข้อควรระวัง ห้ามจับที่หัวของก้านสวอป สอดเข้ารูจมูกความลึกไม่เกิน 2 เซนติเมตร หมุนก้านสวอปเป็นวงกลม 5 ครั้ง ทำการสวอปโพรงจมูกเหมือนกันทั้งสองข้าง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถเก็บตัวอย่างในปริมาณที่เพียงพอ ใส่ก้านสวอปลงในหลอดเก็บตัวอย่าง หมุนก้านไปมาประมาณ 10 วินาที แล้วกดก้านสวอปลงในหลอด 3 ครั้ง ปิดฝาหลอดให้แน่น โดยหมุนตามเข็มนาฬิกา เปิดฝาสีขาวที่ด้านบนของปลายหลอด หยดลงช่องทดสอบอักษร S จำนวน 2 หยด อ่านผลการทดสอบหลังจากระยะเวลาผ่านไป 15 นาที แต่ไม่ควรเกิน 30 นาที ถ้าแถบสีไม่แสดงที่ตัวอักษร C หรือขึ้นแถบสีที่ตัวอักษร T เพียงช่องเดียว อ่านค่าไม่ได้ ให้ทำการทดสอบใหม่ ผลเป็นลบ แถบสีจะแสดงที่ตัวอักษร C แสดงว่าไม่ติดเชื้อ ผลการทดสอบเป็นบวก แถบสีจะแสดงที่ตัวอักษร C และตัวอักษร T แสดงว่ามีโอกาสติดเชื้อโควิด-19 หลังจากทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้นำอุปกรณ์ทั้งหมดใส่ถุงปิดปากอย่างมิดชิด และทิ้งชุดทดสอบที่ใช้แล้ว ลงในถังขยะที่เหมาะสม